ห้าสมาคมกีฬาค่ะได้ร่วมประชุมนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ต้อนรับนักกีฬาจาก สิบเอ็ด ประเทศอาเซียนค่ะ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสามโดยมีคณะผู้บริหารเมืองพัทยาสมาชิกสภาเมืองพัทยาและผู้แทนจากสมาคมกีฬาต่างๆเข้าร่วมประชุม โดยทั้งนี้ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมี สาม จังหวัดเจ้าภาพร่วมนะคะได้แก่กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลาซึ่งเมืองพัทยานั้นเป็นหนึ่งในสนามแข่งขันหลักค่ะเตรียมจัดการแข่งขัน ห้า ประเภทกีฬาได้แก่ แฮนด์บอล เจ็ตสกี ปัญจกีฬา วินเซิร์ฟ และวอลเลย์บอลชายหาด ณ ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกและชายหาดจอมเทียน โดยเมืองพัทยานั้นมุ่งสร้างความพร้อมทั้งด้านสนามแข่งขัน ระบบขนส่งและการต้อนรับเพื่อขับเคลื่อนสู่การเป็น sport city เมืองกีฬาแห่งภูมิภาคอาเซียน โดยที่โรงเรียนเมืองพัทยาสอง นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาได้ให้โอวาทแก่นักกีฬาและผู้ฝึกสอนกีฬาสังกัดเมืองพัทยาก่อนเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกตากสินระยองเกมระหว่างวันที่ หกถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ณ จังหวัดระยอง โดยเมืองพัทยาส่งนักกีฬาเยาวชนกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมการแข่งขัน รวมบุคลากรทั้งสิ้นกว่า ห้าร้อย คนใน สิบห้า ชนิดกีฬา อาทิเช่น ฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอลชายหาด เปตอง กรีฑา และ อีสปอร์ต เพื่อส่งเสริมทักษะกีฬาและสร้างประสบการณ์การแข่งขันระดับประเทศให้กับเยาวชน โดยท่านรองนายกเมืองพัทยาได้เน้นย้ำให้นักกีฬาทุกคนยึดมั่นในระเบียบวินัย มีน้ำใจนักกีฬาและใช้โอกาสนี้พัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยาในฐานะเมืองกีฬาแห่งภาคตะวันออก